สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการจอดรถโดยอัตโนมัตินะครับโดยการกดปุ่ม P ตรงนี้นะครับ
ในขณะนี้ในการชุมนุมยังอยู่ภายใต้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะฉะนั้นการร่วมชุมนุมอาจเป็นเสียงต่อความแพร่เนี่ยยังถือเป็น
ไม่ต้องก็ได้ กดปุ่ม P ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกที่จอดรถอัตโนมัตินะครับ แล้วเดี๋ยวก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ
จุดที่ตำรวจ
แล้วเดี๋ยวจะขึ้นที่จอดรถให้เองนะครับ
ก็จะ
เห็นไหมเราจะเห็นว่ามีที่จอดรถแล้วนะ
เนื่องจาก
เดี๋ยวพอเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นที่จอดรถให้นะครับ
นี้มีหลายกลุ่มที่เข้ามาร่วมดำเนินการ แล้วก็ยังมีบางกลุ่มจากข้อมูลจากข่าวอาจจะมีทั้งร่วมและไม่ร่วมกรณีที่ไม่ร่วมก็อยู่บริเวณโดยรอบ
น่าโอเคเห็นไหมครับเราได้ที่จอดรถแล้วนะครับ หลังจากนั้นเรากดปุ่มครับ
เราก็ต้องระมัดระวังป้องกันว่าเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในเรื่องของการก่อความไม่สงบ
กดปุ่มเลือกที่จอดก่อนครับว่าจอดตรงนี้ นะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์การใช้ความรุนแรง เพราะฉะนั้นการดูแลพื้นที่ด้านความมั่นคงนั้นเนี่ยก็มีจัดกำลังเตรียมความพร้อมไว้ทุกส่วน
อ่านะครับแล้วมันก็ปุ่มตรงนี้ที่จะกดได้นะครับ หลังจากที่เลือกที่จอดแล้วปุ๊บ ปุ่มตรงนี้จะกดได้นะครับ เพิ่มเริ่มจอดรถนะครับหลังจากที่เรากดปุ๊บเนี่ย
ส่วนการปฏิบัติการวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมาตำรวจสามารถตรวจสอบและยึดวัตถุระเบิดแสวงเครื่องได้สามลูก
นะครับอ่าขั้นแรกอย่าลืมเหยียบเบรกไว้ด้วยนะครับแล้วก็ปล่อยพวงมาลัยนะครับอ่า
บริเวณลานจอดรถใต้ทางด่วนดินแดงดอนต้นโพใกล้กับดินแดง
เห็นไหมครับเดี๋ยวตอนนี้ก็รอนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราสังเกตดูเลยนะครับรถมันจะเลี้ยวของมันเองนะครับ
บริเวณสถานีรถไฟฟ้าบี ที เอส และใกล้สถานีตำรวจนครบาลดินแดง
นะครับจะเปิดไฟพาหมากไว้ให้นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการเก็บกู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วศักดิ์ประดับสินรายงาน
มีรถ มีรถออก
ต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังไทยคู่ฟ้าค่ะ
อืม
รัฐบาลเตรียมการรองรับการเปิดบริการรถไฟฟ้าจีนลาวต้นเดือนธันวาคมนี้ เนื่องจากเป็นโอกาสทางการค้าชายแดนและข้ามแดนของผู้ประกอบการไทย
อ่าโอเค ต่อ
โดยเร่งปรับปรุงกฎระเบียบเตรียมคนและอุปกรณ์รองรับพิธีการศุลกากรทางรถไฟทุกรูปแบบ
นะครับพอดีมีรถมานะครับเราก็เลยเหยียบเบรกไว้ก่อนได้นะครับ อันนี้ก็คือเราไม่ได้จับพวงมาลัยนะครับ แล้วก็อยู่ในที่มืดนะครับก็เลยให้ดูแต่จอภาพนะครับที่มืดก็จะเป็นอย่างนี้
พัฒนาพื้นที่สถานีหนองสองห้องให้เป็นจุดพักคอยของรถบรรทุกสินค้าขาออก
เห็นไหมครับพวงมาลัยก็จะหมุนเองนะครับ
พัฒนาพื้นที่สถานีรถไฟหนองคาย ให้เป็นศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าขาเข้า และตั้งโรงพักสินค้า ผ่อนผันช่องทางเข้าเฉพาะการขนส่ง
วันนี้เราไม่ได้หมุนนะครับ
เสียวนะเนี่ย
สินค้า ณจุดผ่านแดนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง
คือระบบจะเป็นตัวหมุนให้เองนะครับ
และสถานีรถไฟหนองคาย ส่วนในระยะยาวจะเร่งเชื่อมโยงเส้นทางรถไฟจีนลาวไทยให้สมบูรณ์
ยากแค่ไหนเขาก็จะจอดให้นะครับอันนี้ถือว่าช่องช่องช่องเล็กมากนะครับ
ก่อสร้างสะพานแห่งใหม่สำหรับการขนส่งระบบราง
ซึ่งแบบ พอดีกับคันรถ
และพัฒนาศูนย์ขนถ่ายสินค้านาทาจังหวัดหนองคายค่ะ สื่อสารภารกิจรัฐบาลกับสำนักโฆษก
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
เชื่อใจเซ็นเซอร์นะครับ เห็นไหมครับ
เราจะสืบสาน
อ่าควงให้เองนะครับก็สะดวกสบายนะครับแต่อาจจะ
รักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม
ลีลาลีลาดไปนิดนึงนะครับ
เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ
แต่ว่าเซ็นเซอร์ก็จะช่วยกะระยะให้เรานะครับทั้งทั้งสองด้านในเท่าๆกันนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม
นะครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ถอยเข้าช่องได้อย่างเนียนมากนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ก็ระบบก็จะเข้าตัว P ให้นะครับ เป็นเกียร์ P นะครับ นะครับแล้วก็กลับมาเป็นหน้าจอของแผนที่เหมือนเดิมนะครับ
ข้าราชการต้องปฏิบัติงานเพื่อประเทศชาติและประชาชน
นะครับแค่นี้อันนี้คือเป็นการเสร็จสิ้นแล้วของกระบวนการนะครับ
คิดถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว